เสียงพากย์นรกโดยNAM SUNNY ซาสึเกะทำไมเธอยังไม่กลับมาฉันอีกล่ะ ฉันนั่งรอที่บ้านนานแล้วนะ กับตูดของนาย
ฉันก็บอกไปแล้วแล้วไงว่าฉันมีคนใหม่ไปแล้ว ฉันไม่อยากจะกลับไปหานายแล้วล่ะฉันว่าฉันติดใจคนคนนี้มากเลยนะ เขาทำให้ฉันรู้สึกดีมากเลย แล้วมันก็อลังการมากเลยนะ
ทำไมนายถึงไม่ชอบฉันล่ะซาสึเกะ ฉันมันไม่ดีตรงไหน
ก็ไอ้จอนของนายนะเวลานายเสียเข้ามาที่ฉันฉัน
เจ็บมาก เจ็บมากๆเลยเราจะบอกให้เลย ฉันต้องขอโทษมากเลยนะ เพราะไอ้ตัวข้างในนี้มันอยากให้ฉันแทงไม้มากเลย ใช่ แต่ฉันก็รักเขาคนนี้มากเลย เพราะเขานั้นทำให้ฉันไม่เจ็บ เขาใช้ครีมด้วยล่ะจะบอกให้
ก็แม่ง
ฉันบอกให้นายกลับบ้านเดี๋ยวนี้นะซาสึเกะคุง
ฉันไม่อยากจะกลับไปใช้ชีวิตเฮงซวยกับนายหรอกนะนารูโตะ
ถ้านายไม่กลับฉันจะลากนายกลับไปด้วยเพราะฉันนั้นรักนายมากเลยนะซาสึเกะ กูบอกมึงแล้วนะ ว่ากูมีผัวใหม่แล้ว ชิคกดูส ซาสึเกะ อะไรอะ โธ่ไอ้เพื่อนยาก ฉันยังรักนายเสมอ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะผม แล้วก็คลิปต้นฉบับอยู่ใต้หลังคลิปนี้นะครับ